คอมเมนต์ในวันนี้ เกี่ยวกับงานสงกรานต์ 21 วันของไทย ข้อมูลที่นำมาเสนอมาจากสื่อสังคมออนไลน์จีนโดอิน เนื้อหาจากโพสต์มีว่าดังนี้ครับ รัฐบาลไทยจัดสรรงบ 100 ล้านบาท จัดงานสงกรานต์ 21 วันในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีไทยเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติการใช้เงินสำรองฉุกเฉินจำเป็นประมาณ 100 ล้านบาท เพื่อดำเนินการโครงการเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 เทศกาลน้ำมหาสงกรานต์โลก งานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเทศกาลทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อเฉลิมฉลองกิจกรรมประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย คาดว่าจะดึงดูดผู้เข้าชมมากกว่า 200,000 ราย และสร้างรายได้ประมาณ 3.125 พันล้านบาท ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา วางแผนที่จะจัดกิจกรรมสงกรานต์ในกรุงเทพและอีก 5 ภูมิภาคของประเทศไทยในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2567 และยังเป็นการเฉลิมฉลองการประกาศของยูเนสโก ที่นำสงกรานต์ไทยไว้ในรายการมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เทศกาลสงกรานต์ประเทศไทย วัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้คือเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมประเทศไทย ให้เป็นหนึ่งใน10ประเทศที่มีการจัดงานเทศกาลมากที่สุดในโลกด้วย ครับเนื้อหาประมาณนี้ครับ มาฟังความคิดเห็นคนจีนกันต่อครับว่าพวกคิดอย่างไร กับการจัดงานสงกรานต์ของไทยในครั้งนี้ มุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกครับ
ฉันเคยไปมากกว่า 10 ประเทศทั่วโลก พูดตามตรงฉันแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวประเทศไทยมากที่สุด จากฉงชิ่ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
อยากไปเล่นที่ไทยแต่ก็กลัว จากฮ่องกง
มุมมองท่านต่อไปครับ
เตรียมงบราคา 5,000 หยวนเที่ยวเป็นเวลา 8 วัน จากกานซู
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
มีการจัดทีมออกเดินทางจากเฉิงตูในต้นเดือนมีนาคมหรือไม่ จากเสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เทศกาลสาดน้ำยูนนานก็ยิ่งใหญ่เช่นกันไม่แพ้เมืองไทย จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ไม่ต้องไปต่างประเทศก็เล่นน้ำที่บ้านได้ จากมณฑลเจียงซู
มุมมองท่านต่อไปครับ
เสียดายจังปีนี้ฉันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน จากกวางสี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ออกเดินทางวันที่ 11 ออกเดินทางไปภูเก็ต จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
คราวที่แล้วไปเมืองไทยผมไปกรุ๊ปทัวร์กับเพื่อนสนิท รวมอาหารและที่พักคุ้มและปลอดภัยมาก จากหูหนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ว้าวเยี่ยมมาก ฉันได้ไปงานสงกรานต์ประเทศไทยเมื่อปี 2562 มันสนุกมาก จากเจ้อเจียง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ผมเคยไปที่นั่นเทศกาลสาดน้ำไม่เหมาะกับผมจำนวนผู้คนมากเกินไป จากเหลียวหนิง
มุมมองท่านต่อมาครับ
มีใครจะไปเมืองกรุงเทพด้วยกันไหม จากปักกิ่ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว จากเสฉวน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันนัดหมายกับเพื่อนพันธมิตร เริ่มเดินทางวันที่ 8 เมษายนตอนเที่ยงตรงไปท่องเที่ยวที่ภูเก็ต จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ถ้ามีเงินแนะนำไปที่นั่นวันที่ 3 เมษายน จากกวางสี
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ต้องการที่จะไปเล่นน้ำที่ไทยเช่นกัน จากเจียงซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันก็อยากไปดูอันนี้เหมือนกัน จากจีหลิน
มุมมองท่านต่อไปครับ
อย่าไปการเดินทางเดิมพันด้วยชีวิตของคุณ จากเจ้อเจียง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
แนะนำให้เราไปด้วยกันหลายๆ คนปลอดภัยมากขึ้น จากมาเลเซีย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เพิ่งกลับมาจะกลับไปอีกครั้งเทศกาลสาดน้ำ จากซานซี
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยเสียอย่างเดียวคืออากาศร้อนๆอย่างอื่นก็โอเคดี จากประเทศไทย
มุมมองท่านต่อมาครับ
มีรายงานเมื่อไม่กี่เดือนก่อนว่านักท่องเที่ยวถูกลักพาตัวออกจากบ้าน จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
โปรแกรมดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกใช่ไหม จากซานซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ไป 12 ปันนาปลอดภัยกว่าไม่กังวลเรื่องการสื่อสารทางภาษา จากกุ้ยโจว
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
สาดน้ำที่เต๋อหงไม่สนุกเหมือนไทยหรือ จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เทศกาลนี้สนุกจังเลย จากเหลียวหนิง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ไปสาดน้ำเดือนเมษายนกันเถอะ จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันไปไทยในช่วงตรุษจีนไกด์นำเที่ยวกล่าวว่า สงกรานต์เป็นเทศกาลของคนไทยเฉลิมฉลอง จากซานซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
เทศกาลสาดน้ำกลับมาอีกครั้งสนุกจริงๆ มาตั้งทีมไปเที่ยวกันเถอะ จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันไปงานเทศกาลสาดน้ำในปีนั้นสนุกจริงๆ และฉันก็มีช่วงเวลาที่ดีด้วย จาก หูเป่ย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันอยากจะเปียกจริงๆ กำลังรอหนังสือเดินทางอยู่ จากหูหนาน
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ประชาสัมพันธ์ระดับโลกขนาดนี้ก็ต้องมีคนเยอะกว่าปีก่อนๆ จินตนาการได้เลยว่ามันจะวุ่นวายมากขนาดไหน พี่น้องที่จะไปก็ต้องร่วมกันใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วย จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
อยากไปเที่ยวสงกรานต์ครั้งนี้จัง จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันเคยไปมาแล้ว3 ครั้ง เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ฉันชอบไปเที่ยวมากที่สุด จากเหลียวหนิง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ชอบเทศกาลสาดน้ำไปเมืองไทยก็ไม่เลวนะ จากเสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เคยไปมาแล้ว2 ครั้งความปลอดภัยต้องสำคัญกว่า จาก หูเป่ย
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
คนที่ไปเมืองไทยส่วนใหญ่เป็นคนจีน ทุกที่ที่ไปจะได้ยินคนพูดภาษาจีนกลางเยอะมาก จากฝูเจี้ยน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ปีที่แล้วได้ไปมาแล้วแต่ปีนี้ไม่มีเวลาไป อยากไปอีกครั้งจริงๆ จากมาเลเซีย
มุมมองท่านต่อไปครับ
หลังจากดูวิดีโอแล้ว ฉันจึงจองเที่ยวบินและกำหนดการเดินทางของฉัน แต่พอรู้ความจริงไม่ใช่วันที่ 1 เมษายนที่จัดงานสาดน้ำ เป็นวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 เท่านั้นมีการสาดน้ำ ฉันคืนเงินค่าตั๋วแล้วหักเงินไป 1,500 หยวนโกงจริงๆ จากปักกิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เทศกาลสาดน้ำ 12 ปันนายูนนานก็สนุกหากกลัวเมืองไทย จากเจียงซี
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
จริงๆ แล้วเที่ยวเมืองไทยก็ราคาพอๆกับเที่ยวนอกจังหวัด บางทีอาจจะใช้งบน้อยกว่าเที่ยวนอกจังหวัดก็ได้ จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ฉันพร้อมจะเดินทางไปกรุงเทพในเดือนเมษายน จากเทียนจิน
มุมมองท่านต่อมาครับ
สุดยอดเทศกาลสาดน้ำ โชคดีตั้งใจจะไปวันที่ 2 เมษายน จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ไปเมืองไทย 6 วันเดินทางเป็นหมู่คณะรวมอาหารที่พัก และรวมสถานความบันเทิงไว้แล้วสะดวกไร้กังวลที่สุด จากหูหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ต้นเดือนมีนาคมจะพาลูกไปด้วย จากเจ้อเจียง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
จองตั๋วเครื่องบินเดินทางวันที่ 1 เมษายนเรียบร้อยแล้ว จากซานซี
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ไปเถอะไปกันเถอะ จากตุรกี
มุมมองท่านต่อมาครับ
อยากไปบ้างจัง จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันแน่ใจว่ามีคนจำนวนมากทั่วโลกจะไปที่ประเทศไทย จากเสฉวน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ประเทศจีนก็มีเทศกาลสาดน้ำจะไปที่ไทยทำไม จากเฮยหลงเจียง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันอยากจะไปไทยนานแล้วแต่ฉันไม่มีเงิน จากหูเป่ย
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
ฉันไปที่นั่นกับเพื่อน2 คนตอนกลางวันเราสนุกกันมาก ช่วงมีเทศกาลดนตรีตอนเย็นเราสนุกมากและหิวทุกวัน จากปักกิ่ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
สำหรับฉัน2 วันแรกมันสนุกมาก จากฝูเจี้ยน
มุมมองท่านต่อไปครับ
จะไปใส่ชุดนักเรียนด้วย จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
เห็นแล้วอยากไปด้วยจริงๆ จากกวางสี
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ไปประเทศไทยราคาถูกมากและคุณไม่จำเป็นต้องขอวีซ่า จากฉงชิ่ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
หากคุณไม่มีที่อื่นคุณสามารถมาที่ 12 ปันนา เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสาดน้ำได้มีคนมากเช่นกัน จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
เทศกาลแบบนี้จะมีใครแอบเทน้ำร้อนใส่เราไหม จากทิเบต
มุมมองท่านต่อมาครับ
ไปที่ 12 ปันนาก็เพียงพอแล้ว จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ลืมไปเถอะประเทศไทยเพื่อความปลอดภัยฉันเลือก 12 ปันนา จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฤดูการอพยพเข้าเมืองไทยกำลังมาถึงอีกครั้ง จากอันหุย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
บินจากเฉิงตูไปกรุงเทพเดือนเมษาค่ะ เป็นเด็กจบใหม่มีใครไปเที่ยวด้วยไหมคะ จากเสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
โอ้พระเจ้ามันจะมีคนแออัดหนาแน่นอีกครั้ง จากเซี่ยงไฮ้
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันก็อยากไปประเทศไทยเหมือนกันแต่ไม่มีเงิน จากเสฉวน
มุมมองท่านต่อไปครับ
เทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยมีความสนุกสนานมากกว่าที่อื่นๆ จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
การมาเมืองไทยคือการมาดูบรรยากาศที่หลากหลายมันสนุกดี จากเสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
เสียดายมากที่ปีนี้ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ จากฉงชิ่ง
ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ
คงจะดีไม่น้อยหากไทยห้ามใช้ปืน จาก หูเป่ย
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันไปที่นั่น2 ครั้งเมื่อ6 ปีที่แล้วและไปเมื่อปีที่แล้ว ราคาตอนนี้สูงมากกว่าเมื่อก่อนมาก จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
แนะนำเลือกไปเป็นกลุ่มค่าใช้จ่ายเมื่อคุณเข้าร่วมกลุ่มใช้น้อยกว่า คุณก็ไม่ต้องหาไกด์และไม่มีอุปสรรคด้านภาษา จากเหอหนาน
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
ฉันไปที่นั่นเมื่อปี 2561 และฉันคิดอยากจะไปที่นั้นอีกครั้ง จากปักกิ่ง